พบกับ ZEEKR ศูนย์ ศูนย์ เก้า เอ็ม พี วี ไฟฟ้าแห่งอนาคต ที่ผสมผสานระหว่างความหรูหรา และเทคโนโลยีได้อย่างลงตัว กำหนดนิยามใหม่ของการเป็นรถยนต์ เอ็ม พี วี สุดหรู ที่มาพร้อมกับแนวคิด Every Journey Shines Every Seat Matters กับ ZEEKR ศูนย์ ศูนย์ เก้า ZEEKR ศูนย์ ศูนย์ เก้า ตอบโจทย์ผู้ใช้งาน พร้อมมอบประสบการณ์ทางด้าน Luxury Intelligence Performance และ Safety สัมผัสถึงความหรูหราได้ตั้งแต่แรกเห็น ดีไซน์ภายนอกได้รับการออกแบบให้มีความโดดเด่นในทุกมุมมอง พบกับประสบการณ์ Ultimate Luxury ด้วยดีไซน์ที่ได้รับการรังสรรค์จากศูนย์การออกแบบโกเทนเบิร์ก ประเทศสวีเดน ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้ว พร้อมยางขนาด สอง หก ห้า สี่ ห้า อาร์ ยี่สิบ ประตูสไลด์ไฟฟ้า สอง ด้าน ประตูท้ายไฟฟ้า พร้อมระบบปรับความสูงและจดจำตำแหน่ง ไฟหน้าและไฟ Daytime Running Light ที่เป็นแบบ แอล อี ดี ไฟท้ายได้รับการออกแบบให้มีความโดดเด่นตามเอกลักษณ์ของ ZEEKR Every Seat Matters กับพื้นที่ภายในห้องโดยสารกว้างถึง เจ็ดจุดสี่ ตารางเมตร ภายในมาพร้อมกับเบาะแบบ Sofaro First Class Airline Seat ด้วยการปรับแบบ Eames Lounge Chair Mode ที่สามารถปรับที่นั่งแบบเอนนอนอัตโนมัติ มอบความผ่อนคลายตลอดการเดินทาง เสริมด้วย Dual Glass Roof ขนาดใหญ่ พร้อมม่านบังแดดไฟฟ้า ช่วยปกป้องคุณจากแสงแดดยามกลางวัน และพร้อมสำหรับการเปิดดูดาวยามค่ำคืน สัมผัส Ultimate Intelligence ที่มอบประสบการณ์รับชมเหนือระดับ เพลิดเพลินได้ตลอดการเดินทางด้วยความบันเทิงที่ครบครัน ภายในตัวรถมาพร้อมกับจอแสดงผล ห้า ส่วน หน้าจอ ทรี เค โอ แอล อี ดี Roof Screen สิบเจ็ด นิ้ว หน้าจอ ทู พอยต์ ไฟว์ เค โอ แอล อี ดี ซี เอส ดี Screen สิบห้าจุดศูนย์ห้า นิ้ว หน้าจอ Full เอช ดี แอล ซี ดี Cluster สิบจุดสองห้า นิ้ว หน้าจอ เอ อาร์ เอช ยู ดี ที่ใหญ่ถึง สามสิบห้าจุดเก้าห้า นิ้ว พิเศษยิ่งขึ้นกับ Smart Door Panel Screens ที่สามารถปรับตั้งค่าได้ มาพร้อมกับการควบคุมด้วยชิปจาก Qualcomm Snapdragon จำนวน สอง ชุด เพิ่มสุนทรียภาพในการเดินทางด้วยลำโพงจาก Yamaha สามสิบ จุด ทะยานไปกับ ZEEKR ศูนย์ ศูนย์ เก้า ด้วย Ultimate Performance แรงบิดสูงสุด หกร้อยเก้าสิบสาม นิวตันเมตร และอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เพียง สี่จุดห้า วินาที มอเตอร์คู่ที่ให้กำลังสูงสุดถึง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ หรือเทียบเท่า หกร้อยสาม แรงม้า ด้วยแบตเตอรี่ขนาด หนึ่งร้อยสิบหก กิโลวัตต์ชั่วโมง พร้อมสำหรับการเดินทางด้วยระยะทาง หกร้อยแปดสิบหก กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ช่วงล่างแบบ High Performance Air Suspension Package หรือช่วงล่างแบบถุงลม ช่วยลดแรงกระแทกที่จะเข้าสู่ห้องโดยสาร โดย ZEEKR ได้มีการทดสอบการทำงานของระบบช่วงล่างในสถานการณ์ต่างๆ เพื่อให้เห็นว่าระบบช่วงล่างนี้จะช่วยให้ทุกการเดินทางนุ่มนวลผ่อนคลาย ที่สุดด้านความปลอดภัยกับ Ultimate Safety ปกป้องความปลอดภัยแบบ เจ็ดร้อยยี่สิบ องศา ด้วยโครงสร้างตัวถังรถและเสา A ที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษ มั่นใจในทุกการเดินทางด้วยโครงสร้างด้านหลังแบบ Single Piece Die Casting Aluminum ถุงลม เจ็ด จุด พร้อมม่านถุงลมขนาดใหญ่ถึง เจ็ดสิบ ลิตร ระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะ ZEEKR เอ ดี ZEEKR Advanced Driving Assistance Systems ช่วยเพิ่มที่สุดของความมั่นใจในทุกการเดินทาง Beyond the Luxury Interior ด้วยที่นั่งสองรูปแบบคือ Luxury Redefine กับ ZEEKR แบบ หก ที่นั่ง มาพร้อมกับ Hidden Tray Table กว้างขวางนั่งสบาย ผ่อนคลายตลอดการเดินทาง Premium Versatility กับ ZEEKR แบบ เจ็ด ที่นั่ง พร้อมสำหรับการเดินทางที่มีความหมายสำหรับทุกคนในครอบครัว และวันนี้เราขอแนะนำ ZEEKR ศูนย์ ศูนย์ เก้า Single Motor รุ่นใหม่ล่าสุดตอบโจทย์ความต้องการของกลุ่มครอบครัว หรือนักธุรกิจที่เน้นระยะทางในการเดินทางเป็นหลัก โดยมาพร้อมมอเตอร์เดี่ยวที่ให้กำลังสูงถึง สามร้อยสามสิบห้า แรงม้า ระยะการเดินทางที่มากถึง เจ็ดร้อยสิบสอง กิโลเมตร พร้อมทุกการใช้งาน ทั้งหมดนี้คือ ยนตรกรรมสุดหรู ZEEKR ศูนย์ ศูนย์ เก้า รถที่มีดีไซน์หรูหราเหนือระดับภายในกว้างขวางนั่งสบาย มาพร้อมกับความอัจฉริยะอันเหนือชั้น ผสานสมรรถนะที่เหนือใคร และสุดท้ายคือความปลอดภัยที่มั่นใจได้ตลอดการเดินทาง